กับหนังเรื่อง Black Widow นะครับ ก็กำกับโดยเคท ชอตแลนด์ นำแสดงโดย Scarlett Johansson Florence Pugh Rachel Weisz และ David Harbour หนังเรื่องนี้นะครับ จัดจำหน่ายโดย Disney Thailand สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนัง เป็นประจำทุกสัปดาห์ และหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปด้วยนะครับ ในที่สุดนะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยก็โรงหนังเราเปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยกับวันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะต้องบันทึกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่โรงหนังปีนี้เนี่ยปิดกันแล้วปิดกันอีกไม่รู้จะกี่รอบนะครับ แล้วก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะปิดอีกไหม อีกทั้งตอนนี้โควิด สิบเก้า เข้ามาแล้วก็ยังจะมีเรื่องของน้ำท่วมตามเข้ามาอีกนะครับ ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าตามหัวเมืองใหญ่หรือว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นอย่างไรกัน แต่เอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ กับเรื่องนี้กับ Black Widow ที่เลื่อนฉายแล้วเลื่อนฉายอีกเลื่อนกันมาหลายรอบ เลื่อนกันมาเป็นปีนะครับ จนแทบที่จะต้องเข้าทาง Disney Plus Hotstar กันแล้วนะ แต่ว่า ตอนนี้วันที่หนึ่งโรงหนังเปิดก็เลยได้โอกาสในการเข้ามาฉายในโรงหนังกันด้วย ซึ่งผมก็อยากจะเชียร์ให้ทุกคนเข้ามาดูในโรงหนังนะครับ เพราะว่าอรรถรสเนี่ยมันมากกว่าการดูคนเดียวหรือว่าดูแบบ home theater home studio แน่ๆนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ Black Widow นะที่เรารอกันมานาน ผมเองก็รอกันจนแบบเหนื่อยแล้วอะ แล้วพอได้มาดูกับเรื่องนี้บอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้จุใจและก็สมการรอคอยนะครับ ถือว่าทำออกมาใช้ได้เลยทีเดียวกับหนังสไตล์แบบ Black Widow อ่ะ คือจะบอกว่าเป็นหนังฮีโร่ซะทีเดียวมันก็ไม่เชิงนะ คือถ้าเกิดใครดูกัปตันอเมริกาในเวอร์ชันที่เขาแยก part ออกมาของเขาสาม part เนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าหนังกัปตันอเมริกามันจะละม้ายคล้ายหนังพวกจราชนปฏิบัติการต่างๆ ซึ่งใน Black Widow เนี่ยก็ละม้ายคล้ายคลึงกันนะครับ วิธีการเล่าภารกิจการปฏิบัติการ มันเหมือนหนังจราชนเหมือนหนังปฏิบัติการเลยนะ คือจะไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่แบบอย่างเช่นเอ่อฮักทอหรือแม้กระทั่งไอรอนแมนแบบนั้น แต่กับเรื่อง Black Widow เนี่ยมันจะมาในเชิงแบบหนังจราชนนิดๆนะครับ คือผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของแบบหนังกัปตันอเมริกาหนังจราชน Mission Impossible ผสมกับ จี ไอ Joe คือได้ Mood and Tone ประมาณนั้นเลยนะครับ ฉากแอคชั่นการ create ต่างๆทำออกมาได้ดีกว่าที่คิดเยอะนะ แล้วมันก็ดูเวอร์วังกว่าในกัปตันอเมริกาด้วยนะคือทั้งๆที่กัปตันอเมริกาเราก็รู้แล้วนะครับว่าเขามีพลังอะไร แต่กับ Black Widow เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเธอไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรมากมายนะ คือเป็นผู้หญิงที่มีทักษะการต่อสู้ว่างั้นเถอะ แต่กับเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าฉายเดี่ยวแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาคู่กับอีกคนหนึ่งก็คือ Florence Pugh ที่เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องกัน อ่า แต่เป็นพี่น้องกันจริงหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปดูกันเองนะครับ ฟลอเรนซ์พิวเนี่ยที่แรกผมเห็นผมก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเล่นหนังสไตล์อย่างนี้จะดีไหมเพราะเธอก็เป็นสาวแบบท้วมๆอวบๆนะคือไม่ได้แบบเพียวบางเหมือนสการ์เลตโจแฮนสันซึ่งฟลอเรนซ์พิวเนี่ยเราก็เห็นมากับหนังหลายๆเรื่องนะอย่างมิดซัมมานะครับอันนี้ก็ทำให้เธอมีชื่อเสียงมากๆเลยแล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่เราได้เห็นกันซึ่งแป๊บเดียวนะในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปีเธอตอนนี้กลายเป็นดาราฝั่งหญิงที่ขึ้นมาเฉิดฉายบนวงการอย่างเต็มที่แล้วนะครับซึ่งในเรื่องนี้พอมาแสดงเนี่ยเป็นจารชนคู่กับสการ์เลตโจแฮนสันเอ้ยทำออกมาได้ดีแล้วก็ด้วยความที่ เธอเป็นคนน่ารักนะครับมาสวมบทแบบจารชนอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นกลิ่นอีกแบบหนึ่งที่ดูแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเพลินตาดีเหมือนกันอีกคนหนึ่งเรเซลไวท์นะครับแล้วก็เดวิดฮาร์เบอร์เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับในเรื่องของดารานักแสดงนะครับเห็นชื่อแต่ละคนเนี่ยอย่างเดวิดฮาร์เบอร์อย่างเงี้ยเราก็คุ้นชินกับ The Stranger Things อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนังหลายๆเรื่องที่ช่วงหลังพี่เขาแบบมีบทเด่นๆเยอะมากนะครับจึงทำให้ ดาราที่มาอยู่ในนี้เนี่ยโอ้โหครบเครื่องเรียกได้ว่ามีสาวกของแต่ละคนเป็นของตัวเองซึ่งแน่นอนใครอยากจะดูทั้งสี่คนนี้นะเดวิดฮาร์เบอร์เรเซลไวท์สการ์เลตโจแฮนสันหรือว่าน้องฟลอเรนซ์พิวเนี่ยดูได้เลยนะครับจุใจเต็มอิ่มแน่นอนกับภาพรวมที่ผมดูแล้วผมรู้สึกนะ impression ครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบครับแล้วก็ตื่นเต้นไปกับซีนแอคชั่นที่ถูก create มาเป็นอย่างดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาทีละจุดกันก่อนแล้วกันแต่ก่อนที่จะเข้าทีละจุดนะครับก็จะบอกข่าวดีกับเพื่อนๆก่อนเลยแล้วกันผมขอแนะนำแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Pi Network นะครับที่กำลังจะเป็นอีกหนึ่งสกุลของเหรียญดิจิตอลที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีคนเข้าใช้งานเข้าไปขุดฟรีกันแล้วนะครับถึง ยี่สิบสี่ ล้านคนทั่วโลกนะครับแล้วก็กำลังจะเข้าสู่เฟสสามเพื่อเข้าตลาดการแลกเปลี่ยนคู่เงินหรือว่าสร้างระบบ system ในการแลกเปลี่ยนของสินค้าต่างๆที่เข้าร่วมรายการนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ขุดฟรีกันอยู่ผมก็มาบอกข่าวนะครับเพื่อสร้างทีมการขุดเหมือนกันซึ่งวิธีการขุดก็ง่ายมากนะครับแค่เข้าไปเปิดแอปแล้วก็กดทิ้งเอาไว้สามารถปิดแอปไว้เลยนะครับระบบจะทำงานอัตโนมัติกดวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อยากจะมาแบ่งปันกันนะครับเพื่อสร้างทีมการขุดเอาไว้ขุดฟรีนะครับขุดกันฟรีๆเลยนะครับตอนนี้เริ่มกันวันนี้เลยสำหรับคนที่สนใจก็เข้าไปโหลดได้ทั้งระบบ Android Google Play นะครับหรือว่าระบบ iOS นะครับที่ App Store ก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลยหรือว่าที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับที่ผมทิ้งเอาไว้ก็จะสามารถล็อกอินได้ทาง Facebook หรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้แล้วก็อย่าลืมใส่รหัส Invite นะครับ อาร์ เอ็ม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง มาสร้างทีมด้วยกันนะครับในการขุดเพื่อความมั่งคั่งมั่งคงในวันข้างหน้านะครับหรือหากมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลก็สามารถแอดไลน์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปกับลิงก์นี้ได้เลยนะครับโอเคครับกลับมาทีละจุดเลยด้านแรกเลยคือบทภาพยนตร์นะครับบทภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าเกิดเราดูหนังกัปตันอเมริกันเนี่ยมันก็จะได้ mood and tone ประมาณนั้นเหมือนที่ผมเกริ่นไปแล้วตอนต้นนะแต่กับเรื่องนี้เนี่ย เราก็จะเรียกได้ว่ามันเป็นตาม dialogue ของหนังนะครับ เป็น pattern ของหนังแนวนี้เลย คือบอกตามตรงว่ามันไม่ได้มีอะไรพลิกโผหรือว่า หักมุมหรือว่าคาดเดายาก คือเรื่องนี้ชิมง่าย กลมกล่อม สนุก ระทึกตื่นเต้น ตามครรลองแบบหนังสไตล์ของเขาเลย ถ้าเกิดว่าเราดู หนังแบบกัปตันอเมริกาแล้วชื่นชอบเนี่ย เรื่องนี้ก็จะชื่นชอบเช่นกัน แต่ถ้าเกิดจะคาดหวังว่าเฮ้ยมีเหล่าซูเปอร์ฮีโร่อะไรมาผสมอย่างเงี้ย ไม่เลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยบทของเขาคือภารกิจ คือการสืบเสาะแสวงหาที่มาของตัวเองของ Black Widow จริงๆ ซึ่งจะนำให้เราไปเจอกับครอบครัวกับที่มาต่างๆของอ่าประเทศเขาหรือว่าจุดเริ่มต้นการแตกแยกหรือว่าภารกิจกว่าจะมาเป็นสการ์เลตโจแฮนสันหรือว่า Black Widow ในวันนี้นะครับ ซึ่งเส้นเรื่องทำออกมาได้เขาเรียกว่ามาตรฐานแล้วกัน ไม่ได้เหนือความคาดหมายมากนะครับ แต่ว่าจุดขายของเรื่องนี้เลยก็คือเอ่อเรื่องของมุกต่างๆที่ใส่เข้ามาก็มีทั้งแบบมุกตลกผสมมาเยอะเหมือนกัน คือดูแล้วไม่เครียดนะครับ คือเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี แล้วก็ซีนแอคชั่นที่ถูกออกแบบ create มาเป็นอย่างดีแล้วเรียกได้ว่าฉากแอคชั่นทุกฉากเวอร์วังอลังการมากฮะ เรียกได้ว่าอย่างเช่นฉากขับมอไซค์อ่ะ คือเหมือนต่อยอด Mission Impossible ฉากไล่ล่าในฝรั่งเศสหรือว่า จี ไอ Joe มาอีกอ่ะ คืออลังการมัน แล้วก็ดูแล้วรู้สึกลุ้นนะครับ ซึ่งทุกซีนนะ อย่างเช่นฉากแหกคุกอะไรอย่างเงี้ย เออ โห create มาดี คือมีอะไรที่มันแบบ perform แบบยักษ์ใหญ่มาตลอดเลย ซึ่งจุดแข็งจุดขายของ อ่า Black Widow เนี่ยคือซีนแอคชั่นล้วนๆเลยนะครับ ทำออกมาได้ดีจริงๆ ทำให้เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้เนี่ยถูก ฉากแต่ละฉากเนี่ยช่วยพยุงให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูแล้วสนุกขึ้น ถึงแม้ว่าบทจะธรรมดามากไม่มีอะไรเลยนะครับ คือเสพง่ายเด็กดูได้ ผู้ใหญ่ดูแล้วก็ชิลๆ ด้านที่สองพูดไปแล้วนะ ดาราก็มีมาตรฐานหมด เบอร์ใหญ่ของฮอลลีวูดทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นลูกใหม่ลูกเก่ามาผสมในเรื่องนี้อย่างลงตัว ในด้านต่อไปคือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับ ตอนที่ผมชอบเนี่ยคือเปิดเรื่องมามันจะเป็นฉากที่ เหมือนกับ Black Widow แบบตอนเด็กๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นครอบครัวของเขาที่จะต้องหนีออกจากเมือง คือตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า กลิ่นมันแบบทำให้ดูเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าๆได้แบบลงตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงพ็อปฉากต่างๆ แล้วมันก็ทำให้สีสันของหนัง Black Widow เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีชีวิตมากขึ้นผมชอบซีนแรกมากเลยนะครับ คือมันย้อนยุคได้แบบลงตัวจริงๆ แต่พอมาในซีนต่างๆ ในยุคปัจจุบันหรือว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีฉากต่างๆ ต้องยอมรับครับว่าทำการบ้านได้ดีจริงๆ คือเรียกได้ว่าถึงแม้จะเป็นภาคแยกของ Black Widow เหมือนกับเขาเอาการบ้านต่างๆ ซีนแต่ละซีนมา create ในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีเลยนะครับ จังหวะมุกรับส่งตัดต่อ prop ฉากแสงสีเสียง ซี จี ลงตัวครับทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็เรียกได้ว่า เหมือนมันจะเกินความสามารถของ Black Widow ไปเยอะเลยนะ คือเพราะแต่ละซีนที่เป็นแอคชั่นเนี่ยเวอร์จริงๆนะเวอร์มากๆ โอเคนะครับ ดนตรีก็มาตรฐานครับ อาจจะไม่ได้ช่วยตัวหนังเยอะ แต่ก็ฟังแล้วก็ลื่นไหลไปกับตัวหนังได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นนะครับกับเรื่องนี้ Black Widow กับที่พวกเราทุกคนรอคอยนะครับ เต็มสิบเนี่ยผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป แปด เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ Black Widow เต็มสิบ ขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป แปด เต็มสิบ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ความสนุกไม่ได้แพ้ฮีโร่เรื่องอื่นเลยนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเรื่องนี้มี end credit นะ และ end credit เนี่ยก็น่าจะไปเชื่อมโยงกับหนังของ Hawkeye ที่เป็นซีรีส์ที่จะลง stream ใน Disney Plus ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมก็ยังลุ้นๆอยู่ว่ามันจะไปเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเกิดให้เดาคุณ Florence Pugh ก็น่าจะไปเป็นหนึ่งใน Avenger คนต่อไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าพอเข้า part ที่สามเนี่ยพอมันเป็นจุดที่มันจะต้องเฉลยเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับตัวร้ายเกี่ยวกับที่มาของ Black Widow เนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อย คือมันเป็น dialogue แบบเดิมๆมากๆเลยนะ คืออยู่ดีๆผู้ร้ายก็จะบอกความเก่งแผนการตัวเองทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นวิธีการเฉลยที่ที่ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อีกเรื่องนึง แล้วก็มันก็ง่ายไป จึงทำให้ผมรู้สึกว่า ตัวร้ายเหมือนจะแบบเป็นเทพมาตั้งนาน แต่พอมาเฉลยเนี่ยมันดูกระจอกง่ายมากเลยนะฮะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า part ที่สามเนี่ยมันมันเคลียร์อะไรง่ายไปหน่อย part ที่หนึ่งที่สองเนี่ยแอคชั่นหรือว่าภารกิจต่างๆที่จะต้องไปตามสืบเสาะเนี่ยยังดูยากกว่าตอนจบอีกนะฮะ ตอนจบโอเคซีนแอคชั่นใหญ่เวอร์วังจริง แต่ว่าโอ้โห มันรู้สึกว่ามันง่ายไปหมด แล้วก็ขาดความลุ้นไปหมดเลยนะครับ ทั้งๆที่ part หนึ่ง part สองเนี่ยซีนแอคชั่นยังทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นและลุ้นแล้วก็มีอารมณ์ร่วม แต่ไม่เป็นไรครับ เรื่องนี้ดูแล้วสนุก แล้วก็ผมคิดว่าเราทุกคนก็รู้นะว่า Black Widow ก็ต้องตายไปตอนที่ไปแลกกับอัญมณีนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ดูเขาหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าการไปค้นหาตัวเองว่าเป็นใครมันก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่จะเชื่อมโยงไปกับ Hawkeye เกี่ยวกับภารกิจของ น้องสาวเธอก็ว่าได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ กับคลิปนี้สิ่งที่ผมพูดเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลของผมนะครับ อย่าเอาคำพูดของผมมาตัดสินนะ เพื่อนๆควรไปดูด้วยตา ฟังด้วยหู สัมผัสด้วยใจตัวเองนะครับ แล้วไปดูเรื่องนี้มาเราให้คะแนนเท่าไหร่ มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อย ชอบไม่ชอบตรงไหน พื้นที่ข้างล่างเป็นพื้นที่ของทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไป สุดท้ายขอให้มีความสุขกับการดูหนัง ขอให้มีความสุขในโรงหนังกับ Black Widow ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ